สวัสดีค่ะมาพัฒนาอสม ช่วยกันพัฒนา นี่นะคะก็ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะมีนะคะเด็กนะคะป่วยนะคะ มือเท้าเปื่อยก็เลยต้อง ช่วยกันนะคะมาทำความสะอาดนะคะเก็บกวาด ซักผ้าซักอะไรเนาะอะไรก็ได้ล้างหมดเลยนะคะ รถลาอะไรก็ได้ต้องเอามาล้างนะคะ เพราะว่าเป็นนะคะเกิดโรคระบาดก็ต้องได้ช่วยกัน พัฒนานะคะ นี่นะคะทั้งเสื้อผ้าเอาออกมาตากมาซักให้หมดเลย นี่นะคะ ของเล่นเด็กก็พากันนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ฝั่งทางนี้ก็ช่วยกันเก็บช่วยกันทำความสะอาดนะคะ เออ ฝั่งทางนี้นะคะเราเก็บกวาดแล้ว เดี๋ยวไปพัฒนารอบนอกก่อนนะคะ นี่แหละศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ต้องได้ปิดนะคะปิดชั่วคราวเนาะเพราะว่า มี โรคเท้าเปื่อย ปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะคะ พากัน ทำความสะอาดแล้วข้างในก็นะคะ ความสะอาดฝั่งทางนี้ก็จะมา เก็บกวาด เก็บกวาด อันนี้ก็เอามีดเอาพร้ามาถางเอาเสียมมาก่อนบอกเฮ้ย เอาเสียมเอาจอบมาขุด เอาหญ้าออก อันนี้ก็มี ก็ไม่กว้างเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้ก็ปลูกของอยู่ของกิน ไป พากันทำพากันทำ อืม ถือมีดถืออะไรมานะคะจัดเตรียมนะคะพัฒนา นี่เราก็ล้างหมดแล้วนะคะพากันล้างเพราะว่า เกิดโรคนะคะต้องปิดโรงเรียน ได้ พากันช่วยกันทำความสะอาดก่อนข้างนอกข้างใน ข้างในก็ทำข้างนอกก็ทำ เป็นผ้าเป็นอะไรก็พากันมาล้าง ทำความสะอาดนี่ นะคะก็สะอาดดีอยู่แต่ว่าว่ามันเกิด โรคนะคะ ก็เลยต้องได้ปิดนะคะปิดชั่วคราวนะคะวัน นักเรียนก็มีหลายคนแต่ว่า เกิดโรคเนาะ เหมือนกับวัวควาย ชะล้างเก็บทำความสะอาดไปเดี๋ยวเดี๋ยว ของเล่นของเล่น อยู่ใกล้กับรพสตกกตูม มาหาสแกนหน้า ไปล้างเก็บเรียบร้อยก็เอามาพึ่งแดดตากแดดไว้นะคะ ให้เชื้อโรคมัน ไม่มี ของเล่นเด็กๆมันเยอะ เด็กนักเรียน ก็หลายผู้หลายคน พ่อแม่ก็ต้องมาเอาผ้านี่แล้วเนาะที่คุณครูเอาออกมาตากไว้ให้ ผู้ปกครองนะคะ มารับไปซักให้นะคะ สะอาดสะอ้านเพราะว่า มันมีนะคะ ติดเชื้อกันไปทุกหลายคน นักเรียนนะคะ ก็เลยต้องทำการปิดนะคะปิด อันนี้ก็กำลังทำนะคะ เพราะว่ามันแดดร้อนก็ทำสแลมกลาง ตี นี้ก็แดดร้อนก็เลยพากันทำ เดี๋ยวเราก็จะไปรอบนอกเก็บขยงขยะ ไป เก็บขยงเก็บขยะก่อน ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ
ทางหน้า เตะหาแบบนี้นี่ นี่กันแล้วเราไปทางหน้า
ไปทางไหนไปทางหน้ามาทางหลัง ไป
พี่ข้างหน้าพา
พากันเก็บพากันเก็บ
ที่ตายแล้วทำไม่ได้
เดี๋ยวมาเบิดระบอกทำขี้ด่างขี้ตามันก็ฟันไม่ได้เลย
เออเขามันไม่ได้พา
ที่นานไปสิเลยจ้ะ
ที่ดังเอา
ที่นานเดี๋ยวจะสิเลยจ้ะ
เอาโค้งตัดงานน่ะนะมาตัด
มีคอยนี่ไม่หามา
ไปไปหุ่นคืนเนาะค่ะทุกคน เอาด้วยถุงมือดิจู สองชั้นเลย พ่อจำได้ใช่ทักก็เหรอเฮ้ยจะเริ่มไม่เป็นประโยชน์นะพิมพ์ประโยชน์
ให้มันมีแต่ได้
เอาไว้เขามาเหลือ
ที่เหลือถุงมือ
ปัญญาไอ้ซักปัญญา
ไหนลงเฮ้ยแถวนี้ มาก็ก็เขามา
เก็บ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  ล้างสวมใส่ นี่ก็ล้างนี่ก็ล้างมาก็ช่วยกันคงจะถึงวัน คงจะทำ หมดทั้งวันนะคะ เพราะว่าเก็บกวาดออกมาจากโรงครัวนะคะโรงครัวก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ช่วยกันล้างช่วยกันทำ มามา
ย่องอย่าย่องอย่า
เพิ่นพัดอยากจะได้แต่หญ้าไปให้วัว เครื่องตัดหญ้าก็บ่ได้แล้วเนาะ สิเลยเอาอันนั้นมาล้างทั้งเลยคุณบอกไปล้างทั้งหมคุณบอก ไปไปล้างหมก็ล้าง ล้างทั้งหม
มาได้มาได้ไปเก็บมัน
เปิดแล้วก็มันคอยบ่เฮ้ยน้ำนะ
กันไปหาอยู่แต่กูโลดมาสิเลย
มันคอยซ้ำนี้บ่เฮ้ยน้ำนะ
ข้างในคุณบอก
ลูกหลาน เจ็บไข้ไม่สบายเนาะ ก็พากันทำแล้วเนาะฝั่งนี้ก็พากันล้าง อันนี้ก็แดดร้อนก็พากันทำนะคะผู้ชายก็จะกางสแลมให้มัน ทำความสะอาดก่อน
มันมีพึ่งมันพึ่งมีเบิร์ด
ไปไปฝั่งนู้น
แดดอยู่ทางในพุ่นละเท่านั้นน่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ผู้ไทยถางเพิ่นจะได้อันอันงูอันเฮองู นั่งยุ่มเพิ่นว่าเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด จะเอาไปให้วัวนะคะหญ้า มารอบดูรอบนอกฝั่งตรงนี้นะคะก็มีการถากทาง เอามาก่อนก็ทำก่อนเสร็จแล้ว นี่นะคะของ ด้านหลัง ด้านหลังก็พากันทำนะคะนี่แหละศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปทำงานก่อนสวัสดีค่ะ